เนย โชติกาแต่งสามีเศรษฐีไม่ได้หวังมรดก เนย โชติกาเปิดบ้านหลังใหญ่สวยหรูดูดีสร้างจากน้ำพักน้ำแรงตั้งใจเก็บไว้ให้ลูก คุณแม่คนเก่งของน้องอคิณ น้องลลิณ สร้างบ้านหลังใหญ่ดูดีมีระดับหรูหรากว้างขวาง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ส่วนตัว เนี่ยแหละสวยทั้งบ้านสวยทั้งคนที่แท้จริง แม้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสวยของเนย โชติกาลดลงเลยสักนิด เพราะล่าสุดเธอเพิ่งโพสต์รูปอวดหุ่นสวยๆให้แฟนคลับชมบ่อยๆ บ้านเนย โชติกาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับกระแตศุภักษร เป็นบ้าน2ชั้นสไตล์ luxury กลิ่นอายยุโรป พื้นที่รอบบ้านกว้างขวาง มีศาลานั่งเล่นขนาดใหญ่ สวนสวยสไตล์อังกฤษ แปลงปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน และสระว่ายน้ำข้างบ้านสุดหรู ที่เราเพิ่งจะเห็นเธอว่ายน้ำเล่นกับลูกไปเมื่อเร็วๆนี้ ภายในบ้านใหญ่โตโออาเพดานยกสูง ตกแต่งหรูหรา ซึ่งสาวเนยเป็นคนออกแบบทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีห้องพิเศษสำหรับลูก เป็นพื้นที่ที่รวมของเล่นและของใช้ทุกอย่างไว้ในที่เดียว ตกแต่งด้วยสีขาวครีม เน้นความสว่าง มีเบาะรองพื้นเพื่อความปลอดภัยทั่วถึงห้อง และถึงแม้บ้านหลังนี้จะมีเพียงแค่2ชั้น แต่ก็ยังมีลิฟต์ไว้อำนวยความสะดวกด้วย เนย โชติกาเปิดใจ แต่งงานมา6 ปีมีลูก2คน ทำไมเพิ่งจดทะเบียนสมรส เจ้าตัวบอกตอนแรกไม่ได้อะไรกับการจดทะเบียนสมรส แต่พอรู้โตขึ้นก็มีเอกสารหลายๆอย่าง และฝ่ายชายบอกไปอ่านอะไรมาสักอย่างว่า ถ้าทั้งคู่มีปัญหากันตนไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกเลย จึงทำให้ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกัน